สวัสดีครับ วันนี้เป็นการรีวิวการฟลัชชิ่งฟอกเกียร์นะครับวัน Ford Ranger นะครับวันนี้ลูกค้าต้องการ ฟลัชชิ่ง แล้วก็ เปลี่ยนกรองนะครับ ก็ทำการฟอกแบบเต็มระบบนะครับ ก็ ใช้น้ำยาฟอกประมาณ สิบ ลิตรนะครับแบ่งแบ่งเป็น สอง รอบนะครับ รอบละ ห้า ลิตรนะครับ อันนี้คือน้ำยาฟลัชชิ่งนะครับ ฟลัชชิ่งเสร็จก็ ฟอกทำความสะอาดเสร็จก็ทำการเปิดอ่างนะครับ เปลี่ยนกรองเกียร์นะครับ อ่างเปลี่ยนกรองเกียร์เสร็จก็ ประกอบเสร็จก็จะทำการฟลัชชิ่งน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ ก็ใช้ประมาณ เก้าจุดห้า ลิตรถึง สิบ ลิตรนะครับ ก็ประมาณ สิบ ขวดนะครับ อันนี้ก็น้ำมันเกียร์ ดูดน้ำมันเกียร์ออกก่อนนะครับ ต่อไปก็เติมน้ำยาฟลัชชิ่งเข้าไปนะครับ ก็ ห้า ลิตรนะครับ สองรอบนะครับ รอบละ ห้า ลิตร ฟอกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ต่อรอบนะครับ อันนี้ก็จะทำการ ดันน้ำยา Flushing Oil เข้าไปนะครับ ห้า ลิตรนะครับ ต่อสายอะแดปเตอร์เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ต้องใช้อะแดปเตอร์เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำการ ฟลัชชิ่งน้ำมันใหม่เข้าไปได้นะครับ น้ำมันเกียร์ก็ตรงรุ่นฟอร์ดแน่นอนนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ การฟอกฟลัชชิ่งนะครับ ก็ต้องต้องเข้าเกียร์ D ทิ้งไว้นะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ สองรอบนะครับ เพื่อให้การ ล้างระบบเกียร์ ในห้องเกียร์ได้ทุกเกียร์นะครับ เพื่อให้สะอาดที่สุดนะครับ ดูแลระบบเกียร์อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ ก็ใช้เวลาขั้นหนึ่งก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ในการ ฟอกฟลัชชิ่งนะครับ เปิดอ่าง ขอบคุณมากครับ